สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้ผมสั่ง E-Body มานะครับ เป็นของญี่ปุ่นเลยนะ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยลบรอยตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือน น้ำยาขัดละเอียดนะครับ เป็นเหมือนน้ำยาขัดละเอียดนะ แล้วก็พวกลบรอยขนแมว รอยคราบน้ำ นะ รอยแบบ อะไรมาเลอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือ ก็เป็นขัดละเอียดอะ ทำความสะอาดอเนกประสงค์อะไรอย่างเงี้ยพอได้นะครับ จริงๆเขาเน้นลบรอยนะ ลบรอยแบบรอยเล็กๆ รอยขนแมว รอยขีดข่วน จาก การเช็ดรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่มันเป็นรอยเหมือนใยแมงมุมอะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นะ ตัวนี้ก็ ตัวน้ำยาเนี่ยมันก็จะเหลวๆนะ นี่ก็สั่งมายังไม่ได้ลองใช้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้ด้วยกันน้ำยา เนี่ยมันจะเป็นน้ำเหลวๆอย่างเงี้ย เหมือนครีมๆขาวๆนะครับ ไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่า <laughs> แต่ผมเคยใช้ของคาชายนะครับ ขัดละเอียดลบรอยขนแมวก็อันนั้นก็โอเคนะครับ แต่กลิ่นมันค่อนข้างแรงนะตัวนั้นตัวนี้กลิ่นจะซอฟต์กว่านะครับ อาจจะดีกว่าก็ได้ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ตรงนี้นะบริเวณนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองขัดดูนะครับ ก็จะใช้ฟองน้ำนะแบบละเอียดนะ แบบที่เขาใช้ลง พวกน้ำยา เขย่ากันนะ แล้วก็ลองบีบ ลงไปดู เป็นเนื้อแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะ หายขึ้นไหม เขาบอกว่าให้หมุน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 แบบนี้เป็นวงกลมนะครับ แต่น้ำมันดูแบบเหลวๆเปลวๆไงไม่รู้นะ ไม่รู้ว่ามันจะ ได้ผลไหม ก็เช็ดไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันรอยลึกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลองสักขัดสัก 4-5 รอบดู เดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้ หมุนไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ เช็ดออกดูนะครับ ว่ามันจะดีขึ้นไหม เอาผ้าสะอาดเช็ดดู ก็เท่าที่ดูมันก็ยังมีรอยอยู่นะ มีรอยอยู่นะครับ หรือมันจะต้องใช้เครื่องขัดผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่นี้ก็ลองเช็ดมือดูก่อน เนี่ยยังมีรอยอยู่ แต่มันใสขึ้นนะ มันใสขึ้นแต่แบบรอยเห็นรอยชัดเลย เดี๋ยวลองขัดอีกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมาดูผลละ อันนี้จากที่ขัดไปนะ มันก็ ยังเป็นรอยอยู่นะ ผมว่ามันเหมาะกับเอาไว้ลบคราบ ขี้นกคราบน้ำคราบอะไรมากกว่านะ แต่ถ้าจะลบรอยพวกจริงๆจังๆอ่ะผมว่าไอ้คาชายที่เคยใช้อ่ะมัน work กว่า นะตัวนี้ ผมว่ายังไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะ รอยขนแมวอยู่นะหรือมันต้องใช้เครื่องขัดผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเหมือนกับ ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ใสขึ้นนะมันก็เคลียร์ขึ้นนะเหมือนสกปรกมันหลุดออกเยอะขึ้นนะแต่ว่ามันก็ยังมีรอยขนแมวอยู่นะประมาณนี้แล้วกันหรือถ้าใครไม่เชื่อนะก็ลองซื้อมาใช้เองก็ได้นะครับ แต่กลิ่นมันอะ ไม่เป็นอันตรายนะกลิ่นมันแบบ friendly อะหอมๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน แต่ภาพรวมก็ไม่ได้แย่นะถือว่าดี